สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เป็นลานปฏิบัติธรรม ป่าช้าบ้านคำศรีตำบลหนองบัวอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในช่วงนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธมาจำพรรษาอยู่ที่นี่พรรษาที่สิบหกของหลวงตาบุญชื่นนะครับ ในช่วงกลางวันวันนี้ญาติธรรมมากันเยอะมานั่งปฏิบัติธรรมมารอสวดมนต์ทำวัดเย็นเวลา สิบหกนาฬิกา แต่วันนี้ญาติโยมมาเยอะหลวงตาก็เลยออกมาเร็วนะครับออกมาเวลา สิบนาฬิกาให้ญาติธรรมได้เข้า ขอพรแล้วก็ถวายจตุปัจจัยเนื่องจากวันนี้เป็นวันพระ ก็เลยทำให้บรรยากาศในวันพระเล็กวันนี้คึกคัก มีพี่น้องมาออกโรงทานกันมากมาย เป็นโรงทานมาจากไหนใครทำอะไรบ้างนั้นก็ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมพักจะพาพวกเราไปชมบรรยากาศ ในสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่สมพัก อนุสรณ์มาณที่นี้เรามาชมบรรยากาศในช่วงกลางวันไปพร้อมๆกันครับ
อันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับญาติธรรมจากบ้านนาคำน้อยครับ
ผู้ใหญ่บ้านตอนเนี้ย
ครับมาแต่ใสครับโรงทานมาแต่ใส
อ๋อมาแต่นองสีจ้ะปานาคำน้อย
อ๋อครับมาจากนาคำน้อยนะครับก็เป็นบุญนะครับ เอามาทำบุญน้ำกันนะครับเมื่อนี้คนมาหลายนะครับพี่น้องเมื่อนี้คนมาหลายมีโรงทาน ครับขนมจีน ครับ
จีนน้ำยากับข้าว
ญาติธรรมจากนาคำน้อยนะครับหนองสี มีของมีไผ่แน่ครับมา
มีพ่อนิยมแม่สำลี แม่สำรวย แม่สำรวยแม่มิ่ง วงนาวัง
ครับผมสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญครับ สวัสดีครับลงท่านมาจากไสเนาะครับ
มาจากหนองหัวไต่ค่ะ
อ๋อจากหนองหัวไต ใจน้องเผือกเนาะครับเฮ็ดอีหยังมาเมื่อนี้สู้พี่น้องเฮา
เฮ็ดก๋วยจั๊บ
อ๋อมีกล้วยจับ
ก๋วยจั๊บกับน้ำนี่แหละค่ะ
ครับ
ก๋วยจั๊บครับผม
ครับผม ขอบคุณขอบคุณอนุโมทนาสาธุ
ครับผม
ครับ
มาจากจากน้อง
อันนี้ก็ญาติธรรมนะครับก็เริ่มเดินทางมา วันนี้เป็นวันพระนะครับมีคนเยอะนะครับซึ่งหลวงตาก็ลงมา ประมาณเที่ยงนะครับวันนี้ มีญาติ โยมที่เดินทาง นะครับมา เยอะนะครับวันนี้ โรงทานก็เริ่มมาตั้งแต่เช้านะครับ หลวงตาก็รับ ญาติโยมนะครับตั้งแต่เช้าวันนี้ อ๋ออันนี้ก็เริ่มลงมา ครับจะทำมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ หลวงทานมาจาก
สารคาม
สารคามเจ้าภาพ
ครับอนุโมทนาบุญ สาธุ
ได้อยากมากราบมาไหว้กันเพื่อนพ่อแม่พี่น้องครับมากราบมาไหว้
มอกันนะ มันเกิดความสงบนั่งสมาธิภาวนาอยู่ใต้ต้นว่า เออมันว่าบรรลุปฐมฌานตั้งต้น หลวงตาก็เลยมาล่อเบิงอยู่ในห้องใหม่นางล่อเบิงสงบ มันเกิดความสงบกันว่าโอ้ แล้วว่าล่าลูกล่าแม่ล่าแม่บ้านออกมามาบวช อยากมาได้เลยเพราะว่าไปหน่อยก็เคยบวชอยู่แต่ว่าบวชก็โดน บวชได้ปีหนึ่งกับสี่เดือนสี่มื้อเวลาศึกษาออก ไม่ใจหน้าน้ำพรแม่ อะไรมีครอบครัวเนี่ย ใจเพิ่นนะ
ในลูกหลายคนอยู่บ่ค่ะหลวงปู่ ในลูกหลายคนอยู่บ่
ผู้ชาย
ลูกแม่บ้านสี่คน
แม่บ้านก็ยังอยู่ อายุเล่าก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
จ้ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบ
ไม่ใช่ครับคือตอนนี้หลวงตาไม่มี
พ่ออะไรพ่อบ้านไปบวชเลยเพราะว่าใจสิขาดตอนแรกนะ
จ้ะ
ว่าอยู่มาเดี๋ยวนี้เราก็เล่าก็สบายแล้ว
จ้ะจ้ะบารมีเนาะจ้ะ
ไป วัด
หน่อยๆนั่นก็จิตสงบเลยบ่จ้า